มาดูสำหรับท่านที่ใช้ซิม True Move ในระบบเติมเงินกันบ้างนะครับ ตอนนี้ทางด้านของกสทช.เขาได้มีการออกกำชับขึ้นมาแล้วครับ ว่าการที่เราใช้ซิมอยู่นั้น ถ้าเป็นการลงทะเบียนซิมที่ไม่ใช่ข้อมูลบัตรประชาชนของตัวท่านเอง จะต้องรีบดำเนินการแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลผู้ถือซิมให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่เช่นนั้นทางกสทช.ทางค่ายมือถือเขาจะระงับเบอร์ ยกเลิกเบอร์ แล้วคืนกลับเบอร์สู่กสทช.นะครับ ในเทปนี้บันทึกเทป 28 พฤศจิกายน 2566 ครับ คำสั่งนี้กฎระเบียบนี้ออกมาเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมาครับ กับการใช้ซิมของ True ในระบบเติมเงินนะครับ ซิม True ในระบบเติมเงินตอนนี้คุณผู้ชมเช็คด่วนเลยครับว่าเป็นซิมที่ได้ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนของท่านเองหรือไม่นะครับ กดดอกจัน 153 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ กดดอกจัน 153 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกเพื่อที่จะรอรับข้อความในการยืนยันตรวจสอบสิทธิ์ว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านนั้นลงทะเบียนด้วยเลขบัตรประชาชนของท่านหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ใช่คุณผู้ชมต้องไปติดต่อขอแก้ไขข้อมูลซิมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเบอร์มือถือของท่านนะครับ จะถูกยกเลิกการใช้เบอร์ และก็จะถูกส่งคืนกลับสู่กสทช.อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้สถานที่ในการที่จะไปขอติดต่อขอเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลเพื่อผู้ถือซิมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ร้านขายซิม True Move ทุกๆร้านนะครับ ใกล้บ้านท่านติดต่อได้เลยครับ ลองติดต่อดูก่อนนะครับ ร้านขายซิมมือถือทุกๆท่านว่าเขาสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลผู้ลงทะเบียนซิมให้กับท่านได้หรือไม่ครับ และก็อีกที่นึงก็คือศูนย์บริการของ True Move ใกล้บ้านท่านนะครับ บางจังหวัดมี2ที่ บางจังหวัดมี1ที่ก็แล้วแต่เลยครับ ว่าเขามีศูนย์บริการให้ในการ ทำรายการแก้ไขข้อมูลซิมของผู้ถือซิมอยู่หรือไม่นะครับ ทีนี้กดย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ดอกจัน 153 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกรอรับข้อความยืนยันครับ ไม่เช่นนั้นท่านจะถูกระงับเบอร์ก่อนครับ การถูกระงับเบอร์ท่านจะต้องไปแก้ไขภายใน 30 วันครับ ถ้าหลัง 30 วันไปแล้วท่านไม่ได้ไปแก้ไขข้อมูลชื่อให้เป็นปัจจุบันนะครับ ก็จะต้องถูกระงับเบอร์ ยกเลิกเบอร์ไปเลยครับ นะครับ ยกเลิกเบอร์แล้วก็เขาก็จะส่งเบอร์กลับคืนสู่กสทช.ไปครับ นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วท่านก็ใช้งานซิมใช้งานเบอร์ไม่ได้นะครับ จะมั่วตัวกันอีกทีหลังนะครับ จะวุ่นวายกันอีกทีหลังครับ จะว่าวุ่นกันอีกทีหลังนะครับ เช็คก่อนเลยครับ เช็คก่อนเลยดอกจัน 153 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับสำหรับ True ในระบบเติมเงินนะครับ ตอนนี้ไม่มี True Move แล้วครับ True Move กับ DTAC ก็รวมกิจการกันครับ กลายเป็น True ระบบเติมเงินแล้วครับ เหลือแต่ True อย่างเดียวแล้วครับ ตอนนี้ท่านดูโลโก้ก็ได้ครับ เหลือแต่ True แล้วครับ ตอนนี้ครับ แล้วก็อีกไม่นานครับ อีก 2-3 ปีข้างหน้า DTAC ก็จะหายไปครับ ไป Move รวมกับ True Move สัญญาณ DTAC ก็จะขึ้นเป็น True ทันทีเลยครับ นะครับ อีก 2-3 ปีข้างหน้าครับ เดี๋ยว DTAC ก็จะหายสัญญาณ DTAC ก็จะไม่มีแล้วครับ จะขึ้นเป็นสัญญาณ True ทันทีโดยอัตโนมัติครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องดำเนินการใดๆทั้งสิ้นครับ ระบบเขาจะ move ให้เองครับ นะครับ ระบบเขาจะดำเนินการ อัปเดต auto ให้เองอัตโนมัติเลยครับ นะครับ อีกประมาณ 3 ปีข้างหน้านะครับ อีกประมาณ 3 ปีข้างหน้า dtac ก็จะไม่มีแล้วครับ <laughs> จะกลายเป็น True เลยครับนะครับ สัญญาณ dtac ก็จะขึ้นเป็น True แทนครับ ตอนนี้หลายๆเบอร์ก็เริ่มเป็น True แล้วครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะครับ วันนี้บันทึกเทป 28 พฤศจิกายน 2566 ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับท่านที่ใช้ซิม True ในระบบเติมเงินอยู่ครับ ตอนนี้เช็คเลยครับ ดอกจัน 153 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ รอรับข้อความเพื่อที่จะยืนยันว่าเบอร์ของท่านตอนนี้ลงทะเบียนด้วยเลขบัตรประชาชนของท่านหรือไม่นะครับเขาจะบอกเลยครับ เบอร์นี้ลงทะเบียนด้วยหมายเลขบัตรประชาชนอะไรนะครับ ถ้าไม่ใช่ของท่านไปปรับปรุงแก้ไขเลยครับ แก้ไขให้เป็นข้อมูลของท่านที่เป็นปัจจุบันนะครับ ถามว่าทำไมเขาถึงได้ออกกฎระเบียบแบบเข้มงวดขึ้นมาครับกสทช.ก็ตื่นขึ้นมาแบบนี้ครับ เพราะว่ามันจะมีพวกกลุ่มมิจฉาชีพครับ ลงทะเบียนซิมด้วยเบอร์ของคนอื่นบัตรของคนอื่น และไปหลอกลวงนู่นนี่นั่นสารพัดครับเขาก็จะต้องกำชับรัดกุมให้มากยิ่งขึ้นครับ ใช้ชื่อของลุงป้าน้าอาพี่ป้าน้าอาอยู่ครับ ตอนนี้เช็คดูเลยครับ ต้องไปเปลี่ยนให้เป็นของท่านครับ มากกว่า 6 เบอร์ได้ก็มากกว่า 5 เบอร์ได้ครับ ตอนไปซื้อท่านอาจจะใช้ซิมเกิน 5 เบอร์ มันลงทะเบียนตามร้านไม่ได้นะครับ แล้วเราจะต้องใช้บัตรประชาชนของลุงป้าน้าอาพี่ป้าน้าอานะครับ มาใช้ในการลงทะเบียนซิมไปก่อน แต่ตอนเนี้ยเมื่อเป็นของคนอื่นอยู่ครับ เราก็จะต้องแก้ไขให้เป็นของเราครับ เกิน 5 เบอร์ได้ครับ คนหนึ่งถือเบอร์เป็น 20 เบอร์ 100 เบอร์ก็ถือได้ครับ แต่ต้องไปดำเนินการแก้ไขให้มันถูกต้องครับ ท่านใช้คนเดียว100 เบอร์ก็ใช้ไปเถอะครับ ไม่เป็นไรครับแต่ว่าแต่ท่านเลยผมก็ใช้อยู่หลายเบอร์ครับ นะครับ แต่ตอนเนี้ย ผมก็เดี๋ยวก็จะไปแก้ไขให้เป็นของผมด้วยเหมือนกันครับ เพราะว่าผมมีซิมทรูอยู่ด้วยเหมือนกันครับ ใช้ลงทะเบียนด้วยลุงป้าน้าอาเหมือนกันครับ เอากันตรงๆครับ เพราะของผมมันเต็มแล้วครับ ล้นโควต้าแล้วครับ ก็ใช้ลุงเดินเบอร์ลงทะเบียนด้วยลุงป้าน้าอาเหมือนกันครับ เบอร์ไหนที่ผมใช้งานอยู่ก็เอาไว้เป็นของผมเลยครับ ลงทะเบียนให้เป็นชื่อของผมเลยครับทีนี้นะครับ ถามว่าทำไมผมต้องเอาเบอร์ทรูของเบอร์นั้นมาใช้ เพราะว่ามันเป็นเน็ตไม่อั้น 30 เมกนะครับ 200 บาท 30 วันครับ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ ผมต้องเก็บรักษาเบอร์นั้นเอาไว้ครับ ถ้ามันเป็นโปรโมชั่นอื่นที่มันแพงๆผมทิ้งเบอร์ไปแล้วครับโปรโมหักซิมทิ้งไปแล้วครับ แต่ผมใช้เบอร์ ผมต้องเอาเบอร์นี้เก็บเบอร์นี้เดี๋ยวผมต้องไปแก้ไขครับ แก้ไขให้เป็นชื่อของผมครับ เพื่อที่จะได้ใช้โปรโมชั่นเน็ตไม่อั้น 30 เมกแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายราคา 200 บาทนาน 30 วันนั้นไปเรื่อยๆครับ คนที่ใช้อยู่และกรุณาเติมเงินเข้าไปในระบบ มันจะได้ต่อเน็ตเติมเน็ตเข้าไปแบบเรื่อยๆนะครับ เราจะได้ใช้กันแบบเรื่อยๆต่อไปครับ แต่ถ้าท่านทิ้งไปสักประมาณ งวดหรือ 2 งวดรอบหรือ 2 รอบเนี่ยเดี๋ยวโปรโมชั่นจะถูกดีดออกทันทีครับ ท่านจะต้องไปหาโปรใหม่และมันแพงขึ้นแน่นอนครับ การหาเบอร์โปรเน็ตไม่อั้นตอนนี้ครับแพงอูชีเลยครับ แต่ท่านที่ได้เน็ตราคาถูกๆอยู่ในตอนนั้นครับ รักษาเอาไว้ครับ เติมเงินเข้าไปแล้วเล่นเน็ตกันไปเรื่อยๆครับ ท่านก็จะได้อยู่กันไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือบอกวิธีการบอกเทคนิคให้กับท่านแล้วครับ บอกเทคนิคบอกเกษตรบอกอาชีวะให้กับท่านแล้วครับ การอาชีพบอกให้ท่านแล้วครับนะครับ ถ้าท่านได้เน็ตแบบไม่อั้นของ True Move ที่เป็นราคาถูกๆย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเหมือนของผมเนี่ยเบอร์นั้นลงทะเบียนด้วยพี่ป้าน้าอาครับ เดี๋ยวผมต้องไปแก้เป็นของผมครับเพื่อเอาเก็บเบอร์นั้นไว้ครับหาไม่ได้แล้วครับ30 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย200 บาทแค่30 วันเนี่ยคุณผู้ชมหาไม่ได้แล้วครับโปรโมชั่นนี้ผมต้องรักษาเอาไว้ดีครับเบอร์นี้แต่ถ้าโปรโมชั่นดีดไปเป็นตัวอื่นผมหักซิมทิ้งเลยครับ จบกันครับ นะครับฝากถึง True Move ฝากถึง True ด้วยนะครับ เบอร์ที่เป็นของผมเนี่ย พยายามรักษาโปรโมชั่นให้ผมด้วยครับ ไม่เช่นนั้นแล้วผมหักซิมทิ้งแล้วผมไปเอาค่ายอื่นนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่น30 เมกไม่อั้นแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเนี่ย ราคา200 บาทนาน30 วันไม่มีในตลาดเลยครับตอนนี้หาไม่ได้แล้วครับ แต่ใครที่ใช้อยู่นะครับใครที่ใช้โปรโมชั่นราคาถูกๆอยู่เติมเงินเข้าไปครับเพื่อให้มันต่อเน็ตครับแบบ30 วันต่อเน็ตเข้าไปเรื่อยๆต่อทุกรอบครับต่อทุกรอบเพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวนั้นเอาไว้นะครับ นี่คือบอกรายละเอียดให้กับท่านผู้ชมแล้วครับ นะครับไม่มีร้านไหนหรอกครับที่นั่งบอกอธิบายแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมนะครับ ไม่มีครับมีแต่สักแต่ขายเบอร์ใหม่กันอย่างเดียวครับไม่มีใครที่บอกสิทธิ์ให้กับเบอร์เก่าให้กับคุณผู้ชมครับ นอกจากร้านนี้ร้านเดียวครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับ Facebook Fanpage ค้นหาไปเลยครับใน Facebook ก็ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลแล้วดูที่เป็นของสาขามะนังครับสะดวกรวดเร็วที่สุดมะนังธรรมดาหรือมะนัง074ได้หมดเลยครับหรือจะติดต่อทางสาขาอื่นก็ได้เช่นกันครับหรือจะโทรศัพท์ 0826499917 ครับสาขามะนังนะครับหรือจะเป็นทาง LINE SARAWUTCOMPUTER ครับ นะครับทาง LINE SARAWUTCOMPUTER ไม่มีแอดข้างหน้าในการแอดไลน์นะครับนี่คือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ในเรื่องของการไปแก้ไขข้อมูลการลงทะเบียนซิมของ True ในระบบเติมเงินตอนนี้นะครับถ้าเป็นลงทะเบียนด้วยเลขบัตรประชาชนของคนอื่นนั้นตอนนี้ท่านต้องไปแก้ไขเลยครับแก้ไขข้อมูลผู้ถือซิมผู้ลงทะเบียนซิมของ True ในระบบเติมเงินให้เป็นของตัวท่านเองนะครับและทีนี้ถามว่าเอาอะไรไปบ้างในการไปติดต่อครับ1เลยครับเอาซิมเอาเครื่องไปครับ2บัตรประชาชนตัวจริงครับ3เจ้าของบัตรไปเองครับเจ้าของบัตรเจ้าของเบอร์ที่ใช้อยู่ปัจจุบันต้องไปเองเพราะเขาจะต้องสแกนใบหน้าของท่านด้วยครับถ่ายรูปสแกนใบหน้าของท่านด้วยครับรูปในบัตรที่ตอนสแกนตัวจริงกับรูปในบัตรประชาชนคนจริงกับในบัตรประชาชนมันต้องเหมือนกันคล้ายๆกันครับ นะครับถ้าไม่คล้ายกันก็ต้องเอาหลักฐานอื่นมายืนยันว่าคือท่านจริงๆครับ นะครับ รีบดำเนินการเลยครับ นะครับรีบดำเนินการด่วนเลยครับถ้าของใครที่โดนระงับซิมแล้วโดนระงับเบอร์ชั่วคราวแล้วครับต้องรีบดำเนินการให้เสร็จภายใน30วันครับถ้าหลังจาก30วันนั้นไปแล้วท่านจะไม่ได้เบอร์นั้นอีกแล้วครับ เบอร์นั้นล้มหายตายจากไปจากท่านแล้วครับส่งกลับคืนสู่กสทช.เหมือนเดิมครับแล้วกสทช.ก็จะเอาไปแบ่งสรรปันส่วนอีกทีนึงว่าเบอร์นั้นจะไปลงในค่ายไหนทีนี้ครับ เขาจะไปคละกันแล้วก็จัดสรรลงอีกทีนึงครับ นะครับของกสทช.ครับตอนนี้กสทช.ก็ตื่นแล้วครับหลายๆท่านบอกกสทช.ตื่นแล้วครับ จริงๆแล้วตอนนี้กสทช.ยังชกไม่ตรงเป้านะครับยังได้คะแนนไม่เต็มครับยังเก็บคะแนนไม่ได้ครับยังได้คะแนนน้อยอยู่ครับ ชกแย้มนะแบบเหมือนนักมวยก็คือชกยังไม่โดนเป้าเต็มๆครับเอาคะแนนแบบเต็มๆยังไม่ได้เยอะเข้าเท่าไหร่ครับตอนนี้กสทช.ยังถือว่าการแก้ปัญหาตรงนี้ยังไม่ตรงจุดครับแต่ก็ดีครับที่ตื่นขึ้นมาแล้วครับก็ดีครับกสทช.ครับ สงสัยน่าจะดูเทปผมหลายๆเทปแล้วแหละนะครับกสทช.นะครับหรือใครไปสะกิดกสทช.เข้านะครับ ก็ขอบคุณแล้วครับที่มาดำเนินการในลักษณะแบบนี้ครับ ถ้าใครก็ตามนะครับที่มีเบอร์เกิน5เบอร์เกินอะไรเงี้ยนะครับก็ไปดำเนินการแก้ไขให้เป็นของท่านได้หมดเลยครับถ้าท่านยังใช้งานปัจจุบันอยู่ครับ นะครับ เพราะว่าเน็ตราคาถูกๆแบบนั้นน่ะเก็บรักษาไว้เถอะครับลงทะเบียนให้เป็นชื่อของท่านและเก็บรักษาไว้เถอะครับ นะครับ ตอนเน็ตราคาถูกๆตอนนี้นะครับหายากครับเน็ตราคาถูกๆแบบไม่อั้นเหมือนเมื่อก่อนหายากนะครับใครใช้อยู่ก็ รีบดำเนินการรักษาเบอร์แล้วก็ใช้งานแบบต่อเนื่องครับจะได้ใช้แบบต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ นั่นคือเรื่องของ True Move ที่ออกมาก่อนครับเดี๋ยวค่ายทาง DTAC หรือค่ายทางของ AIS เดี๋ยวเขาก็จะตามมาอีกทีนึงออกกฎระเบียบออกคำชี้แจงออกคำแจ้งเตือนให้กับลูกค้าของเขาได้รับทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดส่วนนั้นมาเนี่ยผมก็จะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ